เช้านี้ที่หมอชิ
ส่วนคลิปนี้ค่ะจะพาไปดูหนูน้อยคนหนึ่งไปจับกิ้งกือมา
กิ้งกือ
กิ้งกือ
แสนขา
<laughs> นั่นแหละค่ะ นับขากันไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะพอไปจับปุ๊บปรากฏน้องแพ้ มือก็เลยเป็นแผลเลยพยาบาลต้องล้างแผลให้นะคะ
อ๋อ
แต่ว่าในระหว่างที่คุณหมอบอกว่าไปเดี๋ยวจะพาไปเจอคุณหมอนะ
ค่ะ
หนูน้อยเขาพูดว่าอะไรเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
คุณหมอจะตักไหม
คุณครูนี่ไงถามคุณหมอก่อนคุณหมอจะตัดมือไหม
คุณครูจะตักไหม
หนู
คุณครูจะตัดไหม
หนูไปโดนอะไรมา
ตัดมือไหม
หนูต้องกิ้งกือมา
กิ้งกือน้องไปทำยังไงกิ้งกืออะ
คุณหมอจะตักไหม
เนี่ยค่ะ ถามไปด้วยความใส่ซื่อเลยนะ หนูจะโดนตัดมือไหมนะคะ
อุ๊ย ลูก
โอ้เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของหนูน้อยคนนี้นะคะ คุณครูเนี่ยพาไปให้คุณพยาบาลทำแผลให้ หนูน้อยร้องไห้น้ำมูกน้ำตาไหลเลยค่ะ กลัวว่าถ้าพาไปหาคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอจะตัดมือ ก็เลยถามไปแบบไร้เดียงสาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เดี๋ยวไปฟังอีกเสียงหนึ่งค่ะ
จับมันทำไมรู้ ฮะ มันไม่น่ารักแล้วน้องไปจับมันทำไมครับ เห็นเมียอยากเมียครับ
สีอะไรตัวสีอะไรลูก
กิ้งกือสีอะไร
ชีชีเทา
สีเทา
ใช่
ตัวใหญ่ไหม
ตัวตัวตัวเท่าตัวแค่ไหน
ตัวแค่เล็ก
ตัวแค่นี้
ตัวเท่านิ้วน้องไหม
ใช่
ไส้โอ้
โอ้ยด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะคะ น้องบอกกิ้งกือตัวสีเทา <laughs> งานนี้ค่ะ หนูโดนพิษกิ้งกือไปเต็มๆเลยนะคะ น้องก็กลัวถูกตัดมือนะ สร้างความน่าเอ็นดูให้กับโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลย แต่ที่เห็นแผลที่มือน้องเป็นรอยไหม้แดง อันนี้ต้องเตือนถึงพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูนะคะ ว่ากิ้งกือบางสายพันธุ์มันมีพิษด้วย
ใช่
ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบของเหลวใสไม่มีสี มีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังมีแผลไหม้ได้ค่ะบางรายอาจถึงขั้นมีอาการปวดแล้วก็ระคายเคืองผิวหนังร่วมด้วยนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้หน้าฝน ก่อนใส่รองเท้าควรเคาะรองเท้าก่อนใส่ทุกครั้ง แล้วก็ไม่ควรที่จะไปใช้มือสัมผัสกิ้งกือโดยตรงอย่างหนูน้อยรายนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าไปโดนพิษของกิ้งกือเข้าก็ให้ล้างออกด้วยน้ำสบู่แล้วก็น้ำสะอาดโดยทันทีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทายาแก้อักเสบ กินยาแก้อักเสบร่วมด้วยนะคะ ในการรักษาเมื่อมีอาการโดยทั่วไปอาการเนี่ยมักจะหายเองได้ภายในหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงเหมือนหนูน้อยคนนี้ดูสิ มือมือเป็นแผลขนาดนี้นะคะ ให้รีบพาไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยทันทีเลยล่ะค่ะ
อืม เออบางคนนี่
น่าสงสาร มือน้อยๆดูสิ
ใช่ เอ็นดูนะลูก
เช้านี้ที่หมอชิต